กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะมาพูดถึงทนายตั้มกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับทางทนายตั้มก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว โดยการโพสต์ Facebook Fanpage นะครับ ษิทราเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนะครับว่า กิ้งกือตัวนี้มันจะวิ่งหาแสง เฉพาะตอนที่เป็นข่าวดังเท่านั้นครับคุณพ่อ พอเรื่องเงียบก็ไม่สนใจอีกต่อไป ขอบคุณคุณพ่อที่ออกมาเตือนประชาชนที่ไม่รู้ ไม่ให้ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมของกิ้งกือ หิวแสงตัวนี้อีกนะครับ โดยได้แชร์แคปชั่นของคุณพ่อ นะครับ เป็นแฟนของนักร้องชื่อดังที่เคยเป็นข่าวเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว โดยมีข้อความดังต่อไปนี้นะครับ สวัสดี มีความสุขครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆคนไทยที่เคารพรักทุกท่าน การเสียชีวิตของน้องเบนลูกสาวของผม จากเหตุเพลิงไหม้บนชั้นสองในบ้านของผู้ต้องหา ที่ผมตั้งข้อสงสัยว่า เป็นการวางแผนฆาตกรรมอำพรางคดีนั้น โดยผู้ต้องหาจงใจสร้างเหตุการณ์ให้เกิดเพลิงไหม้ขึ้น ใช่หรือไม่นั้น คดีนี้ได้เคยมีชมรมช่วยเหลือเหยื่อ จุดๆๆ ได้เคยเข้ามาช่วยต่อสู้คดีให้กับผม แต่อยู่ๆก็ทอดทิ้งคดีนี้ของผมไปเฉยๆ โดยที่ไม่มีความรับผิดชอบอะไรต่อคดีนี้อีกเลย ซึ่งเวลาได้ผ่านมาสองปีแล้ว ซึ่งทำให้ผมทั้งเสียใจมาก ผิดหวังมาก ต่อชมรมช่วยเหลือเหยื่อจุดๆๆนี้ และทำให้ผมเสียหายหมดโอกาส ที่ผมจะได้มีทนายความที่ดี ท่านอื่นที่มีความรับผิดชอบ มีความเมตตา สงสารต่อผม เพื่อที่จะได้เข้ามาช่วยต่อสู้คดีนี้ให้กับผมเมื่อสองปีที่แล้วครับ โดยมาณวันนี้ ผมได้มีท่านทนายความที่มีความเมตตาสงสารต่อผม คือท่านที่ผมโพสต์ลงในโพสต์ของท่านนี้นะครับ ที่ท่านตั้งใจจะมาช่วยผมในการต่อสู้คดีความให้กับผม เพื่อต้องการมาช่วยผมเพื่อเรียกร้องขอความยุติธรรม ขอความเป็นธรรม จากท่านผู้พิพากษา จากท่านอัยการศาล พิจารณาตัดสินลงโทษ ในความผิดที่ผู้ต้องหาได้กระทำความผิดลงไปในคดีนี้ เพื่อให้ความยุติธรรม ให้ความเป็นธรรมที่ดีต่อผมและดวงวิญญาณน้องเบนซ์ลูกสาวของผมครับ ซึ่งเพื่อนๆฟังแล้วนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับ และก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณพ่อของน้องเบนซ์ด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับ เรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ